กินเค๊กฝอยทองกันพี่น้อง ไหนมะพร้าวเขียวมีเหรอ
นี่ไง
มะพร้าวก็ขาวเลย
เอ้า ก็สีเขียวเหมือนกันอ่ะ
กินเค๊กฝอยทองกันพี่น้อง
นี่ไงมะพร้าว
เค้กฝอยทอง ทำไมเป็นเส้นสีส้มวะ
กับสีเขียว
มันน่าจะเรียกเค้กฝอยส้มเนาะ
อืม เน้นเขียวฝอย
เค้กฝอยส้มบอกเค้กฝอยทอง
กับ สีฝอยเขียว
เนี่ยเป็นเส้นเลยพี่น้อง
เอา
ละมุนปาก ละมุนลิ้นละลายในปาก พี่เฟิร์สกินอะไร
อ่ะ สีเขียวกับสีส้ม
ไหนมะพร้าว
อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ลงไปแล้ว มันอยู่ตรงเนี้ย
เย็นเจี๊ยบ
เพราะว่าแช่แข็งแล้ว
อร่อย เค้กกันพี่น้องเดี๋ยวดู ดูเนี่ย มีเฟิร์สหยิบกินเนี่ยกินนะ แหมหมัว อร่อย
มันจะอร่อยเลย
ตอนจอบอร่อยเชียว
อร่อย
เส้นยาวยืด เส้นมันสวย
อย่างนี้เรียบไป
ดู เส้นมันสวยดี พอแล้วว่ะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง มันหวานนะ
จะเป็นเบาหวานเยอะแหละ
เก็บช้อนได้ดี ไม่ต้องจะหรอกเป็นแล้ว ปิด ทีนี้หมดกินไปเรื่อยๆเอาช้อนไปไว้ที่ล้างจาน อันนี้ไปเก็บ อันนี้เก็บที่มัน
ตาเอาไปเก็บเถอะ
ไว้กินวันหลัง กินไม่หมดหรอกมันเยอะ
ตาเอาไปเก็บดิ
แหมตัวเองอะแหละ เก็บตู้เย็นต่อไว้กินวันหลังกินได้หลายวัน จะได้กินหลายวันนะ โอเคพี่น้องแค่นี้แหละ ไปกินไปเรื่อยๆวันนี้ทำไม แสงสว่างจังวะพี่เฟิร์สมันสว่างดีจังวะ
ไม่ดีเลย
ลุกเลย สว่างดีจังวะ แค่นี้ก่อนพี่น้องจ๋าหน้าโจร Channel อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะ